สวัสดีครับ วันนี้มาดูเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ อันนี้เป็นรุ่น ลูกเสือนะครับ นี่ เสียชีพอย่าเสียสัตย์นะ ปี 20 นะครับ แบบนี้นะ เช่าหาอยู่ประมาณพันบวกลบนะครับ ตรงนี้มีจานด้วยนะ ก็จะมีการตอกโค้ดนะครับคำว่าคูณนะครับ ตรง หน้าอกนะครับ นี่นะ อาจจะมีแยกบล็อกนะ มีตรงนี้ทอจุดกับไม่จุดนะ แต่ราคาก็ไม่ต่างกันมากนะครับ ก็แยกไปเท่านั้นนะครับ นี่นะ เหรียญมีความคมชัดนะครับ นี่นะ นี่รอยจานนะครับ นี่คมชัด เผื่อใครเจอนะครับ พันบวกลบนะ แบบนี้ก็ยัง เช่าหากันอยู่นะ ขอบตัดก็เป็นประมาณนี้นะ ปึ๊บปึ๊บสองข้างนะครับ นะจดจำไว้นะครับ ด้านหลังนะที่เสือนะคมชัดมากนะครับ เสือนี่หน้าคล้ายๆของหลวงพ่อทองอยู่เลยนะ ครับ นี่ ความคมชัด ของเหรียญปั๊มนะ ใครมีส่งรูปมาดูได้นะครับ หลวงพ่อคูณนะยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับ ที่ Line ID เนี่ยนะครับ @ นะ @Guncm นะครับ @Guncm นะครับ ขอบคุณครับ